วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งค่ะ เหมาะแก่การออกทริปเป็นอย่างมากเลย ตอนนี้เดี๋ยวเรามารวบรวมสมาชิกกันก่อนนะคะ ที่จุดนัดพบจุดแรกนะคะ เพื่อเดินทางไปด้วยกันนะคะ สมาชิกอีกหนึ่งคันของเราค่ะ ก็เราก็ออกเดินทางกันเลยนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะทุกคน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
รถยางรั่ว
อ้าว
ดันดันดัน
ตั้งยังอยู่นะมันดันขาตั้งอยู่นะ เออ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีกแล้วทุกคน รถยางรั่ว
เฮ้ย ไม่เจอว่ะ ไม่เจอรถไม่เจอน็อตเลยใช่
แต่ไม่มีไง
ถ้ามีปั๊มมีลมอ่ะเอาใช้จุกหมุนเข้าไปอ่ะ
เติมลมเข้าไปเฉยๆอะใช่ไหม
เออจนมันว่าได้ขันน็อตเข้าไป
ก็ต้องเข็นไปอะดิ
กดไปได้ป่ะ
ไม่ได้ อีกไกลอีกไกลไหมเดี๋ยวดูก่อน อีกกี่กิโลถึงปั๊ม
นี่ข้างหน้าเลยมั้ง
เฮ้ยมีคนมาช่วยเราแล้ว พี่เขามีอุปกรณ์ปะยาง โอ้สุดยอดมากเลย
จะรถเข็นไปดิ ฮะ
เข็นหารูเข็นหารูไม่เจอ นี่
โอ้
เจอรอยรั่วแล้ว โชคดีพี่เขามาช่วย
โค่นบางอย่างเนี่ยดูยุบยุบ
ลมมันลมมันหมดด้วย
อ่า
พี่เขามีอุปกรณ์มาครบเลย
ไอ้เราไม่มีคอเลย
ที่เติมลมก็มี
ผมรถมียางในผมแตกผมก็ต้มข้างทางตลอด
เออ
<laughs> ซ่อมเองตลอดนะคะ
ซ่อมเองตลอดเลย
โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะ
ครั้งที่แล้วก็ ซ่อมที่บางเลนโดนหมดเส้นเท่านิ้วก้อย
เออ
ของ
โหต้องพกงี้ไปเลยเนี่ย
ใช่
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราซื้ออันนี้เลยบ้างไหม เผื่อฉุกเฉิน
จริงๆแล้วคุณพี่เขาขี่เลยเราไปแล้วนะคะ แต่เขาเห็นว่าเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพี่เขาก็เลยวนกลับมาดูค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่ามิตรภาพระหว่างเดินทาง เสร็จแล้วเราก็ไปจุดที่สองสมาชิกเพิ่มอีกหนึ่งคัน แวะกินกาแฟก่อน แวะกินกาแฟอเมซอนก่อนนะคะทุกคน
สกอร์เปียน
เสร็จแล้วเราก็มาออกเดินทางกันต่อค่ะ เรากำลังจะเดินทางไปที่เลาขวัญนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีไปทานอาหารเช้ากันก่อนค่ะ ทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นอีกแล้ว เรามากินข้าวที่ร้านครัวบ้านนาอยู่เลาขวัญ ปรากฏว่าร้านเขาไม่เปิดค่ะ เงียบกริบเลย ร้านเขาไม่เปิดค่ะ แต่คุณพี่เจ้าของร้านเขาก็ใจดีมากๆค่ะ เขาเห็นว่าเรามาไกลเขาสงสาร
มาเลย
พี่เขาใจดีทำให้
ได้ครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
หมู
อ่ะท่านสารวัตรทานก่อนเลย
หมู อันนี้คือกบใช่ไหม
กบครับกบสับ
อันนี้คือกบสับ พี่เขาใจดีทำให้
เนี่ย
เติมพลังเรียบร้อยเราก็มาออกเดินทางกันต่อค่ะ เที่ยวชมธรรมชาติไปเรื่อยๆนะคะ และเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกแล้วค่ะทุกคน
ได้ได้ค่ะ เขาบอกว่าสามแยก เขาบอกว่าสามแยกมี
ไปดิ ขี่ไปได้อยู่ไหมฮะ ครับ
ยางรั่วค่ะ เป็นคันที่สอง เดี๋ยวต้องหาร้านปะยางก่อนนะคะ ซึ่งแถวนี้ก็ไม่มีเลยค่ะ จนเรามาเจอร้านยางอยู่ในปั๊มน้ำมันนะคะ ซึ่งเขาทำเฉพาะรถยนต์เขาไม่ได้ทำรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเขาสงสารเขาเห็นว่าเราไปไม่ได้ พี่ๆเขาก็เลยช่วยกันทำให้นะคะ โดยที่ไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ไม่คิดเงินเลยสักบาท เมื่อเราปะยางเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาออกเดินทางกันต่อค่ะ พอมาจอดติดไฟแดงตรงนี้แหละค่ะ รู้สึกว่ารถเราผิดปกติอีกแล้วค่ะทุกคน ปรากฏว่าที่ปะมาไม่อยู่ค่ะ
โชคดีเราโชคดีเรามาเจอร้านที่สอง ร้านนี้เขาสามารถปะ steam ได้ ถอดไปเรียบร้อย
จริงด้วย
ยางเราอยู่นี่แล้ว รอย นี่รอยรั่วที่เราอุดมาปะมาจากร้านแรกแต่เขาทำได้แค่นี้ เพราะว่ารูเรามันใหญ่เกิน มันไม่สามารถปะได้ ตัวตัวปะไม่สามารถแบบอุดได้ ก็เลยต้องถอดล้อแล้วก็มา steam เอา อันนี้รูใหญ่ใหญ่มากน่าจะประมาณแบบนิ้วก้อยอะ่ะ แล้วก็อันนี้อีกรูนึง เกิดปัญหาขึ้นอีกแล้ว เขาบอกว่าปะไม่ได้ เขาบอกว่ารูมันใหญ่แล้วก็เยอะ
ใหญ่มากเลยมันอยู่ใกล้เคียงกันเลย
อืม แล้วยางใหม่ก็ไหนจ้ะ
มันติดกันเลย
ยี่ห้ออะไรไม่รู้
ไอ้อย่างเงี้ยมันอยู่อยู่แล้วนะแต่อันเนี้ยมัน
อืมมันใหญ่มาก
มีปัญหาแน่ <laughs> ไม่ใหญ่หรอก เข้าไปได้งานเลย
อืม ก็เมื่อกี้เสียบสองอันเข้าได้ไง
ใช่
ช่างเขาบอกว่าปะไม่ได้ เพราะว่ารูมันใหญ่มาก แต่ว่าเดี๋ยวจะลองทำให้ก่อน ก็เลยใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีทำให้จนได้นะคะ
มันรูคู่
ก็ประคบประคบนี่ก็โอเคอยู่ไหมอืม
หนักเป็นเบา
เอาพอให้
อืม
รูมันใหญ่จัด
ถึง เอาพอให้ถึงกรุงเทพ
แค่นี้ร้อยกว่ารู แล้วนอกก็ประมาณนี้
<laughs> อืม
อืม
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่รั่วแน่ละทีนี้มันคู่กัน
อ๋อ
อืม โอเค
ใช่ เลยครับ
อ่ะโอเคโอเคเอาไปถึง
เออสุดท้ายคุณลุงเขาก็ทำได้
ไปค่ะ กลับกรุงเทพกัน ไม่น่าจะไปไหนได้แล้วสภาพยางแบบนี้นะคะ
พอมาเจอโค้งนี้ เอ๊ะ รู้สึกว่ารถผิดปกติอีกแล้วค่ะ ต้องเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วแน่ๆเลย ใช่แล้วค่ะ ที่ปะมาไม่อยู่อีกแล้วค่ะ
สรุปไปไม่รอดจ้า ไปไม่ถึงกรุงเทพจากที่เราปะยางมาแล้ว มันไม่อยู่ มันรั่วออกหมดเลย
สรุปแล้วเราก็ต้องหารถยกจนได้
ไม่เป็นไรจับไว้ให้เดี๋ยวขึ้นไปก่อนอ้าวโอเค
จะล็อกไหมเนี่ย ล็อก
ตอนนี้เรามาถึงร้านเปลี่ยนยางแล้วจ้า สุดท้ายก็ต้องเปลี่ยน
บนความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่นะคะ โดยปกติแล้วร้านพี่เขาจะปิดวันอาทิตย์นะคะ แต่บังเอิญว่าวันนี้เขาไม่ปิด ร้านนี้ชื่อว่าร้าน บี บี Monster นะคะ อยู่ในตัวจังหวัดสุพรรณเลย พี่เขาบริการดีมากๆเลยค่ะ ค่ารถยกเขาก็ไม่คิด ไหนๆเราเปลี่ยนแล้วเราก็เลยเปลี่ยนยางหลังแล้วก็ยางหน้าไปพร้อมกันเลยค่ะ พี่เขาบริการดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขาเข้าใจหัวอกชาวสองล้อ เพราะว่าพี่เขาก็ขี่สองล้อเหมือนกัน
โอ้ยทุกคนวันนี้แบบทริปนี้เป็นทริปที่แบบทุลักทุเลของจริง ทริปที่แล้วยังยังไม่ทุลักทุเลขนาดนี้ วันนี้เจอตั้งแต่อะไร ตีสี่ตีห้าออกจากบ้านฝนตกเนาะผ่าฝนออกมา มาเจอปุ๊บ รถคันแรกยางรั่วอ่ะซ่อมได้มีคนมาช่วย พอมากินข้าวเสร็จรถเรายางรั่วคุณผู้ชม แล้วรั่วนี่คือแบบสามรูอ่ะ <laughs> มีที่ไหนรถใครยางรั่วสามรูตายคุณพระสำหรับวันนี้ลาไปก่อนกลับกรุงเทพก่อนไม่ไหวแล้ว
สุดท้ายเราก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ทริปนี้ต้องขออภัยทุกคนเป็นอย่างสูงที่ไม่มีบรรยากาศสวยๆมาให้ทุกคนชมเลย